สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนครับมาดูเรื่องคลื่นกระแทกนะครับคลื่นกระแทกเนี่ยคือคลื่นที่เกิดขึ้นจาก แหล่งกำเนิดของคลื่นเนี่ยวิ่งเร็วกว่าความเร็วของคลื่นในตัวกลางนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เป็ดกำลังว่ายน้ำเห็นไหมไอตัวเป็ดเนี่ยกำลังว่ายน้ำที่ความเร็วที่มากกว่าความเร็วของคลื่นในน้ำนะครับมันก็จะเกิดเป็นลักษณะเหมือนหัวลูกศรใช่ไหมครับ ส่วนภาพด้านขวาล่างเนี่ยก็เป็น ในขณะที่นักเครื่องบินคนขับเครื่องบินเขากำลังทำ sonic boom นะครับใครสนใจก็ไปดู sonic boom นะ เป็นการระเบิด จากการขยายตัวของอากาศนะครับอย่างรวดเร็วทำให้เกิดเสียง จะเห็นว่าไอ้ตัว เมฆสีขาวอะไรตัวละอองน้ำไอน้ำสีขาวนั่นนะมัน เห็นเป็นรูปกรวยเห็นไหมครับรูปกรวยโดยที่เครื่องบินเนี่ยอยู่ตรงปลายกรวยนะ เห็นไหมเครื่องบินอยู่ตรงปลายกรวยพอดี นะครับ เนี่ยคลื่นกระแทก เห็นว่าเป็นรูปทรงรูปกรวยถ้ามาวาดภาพนะครับนิสิตลองดู ภาพด้านซ้ายมือนะครับณขณะที่เครื่องบินอยู่ที่จุด A นะ เขาก็ปล่อย คลื่นออกมาทุกทิศทางใช่ไหม เราสนใจที่ หน้าคลื่นอันหนึ่งที่วิ่งออกมาคลื่นแรกเลยนะที่วิ่งออกมาก็คือคลื่นสีเหลืองๆเนี่ยส้มๆเนี่ยนะครับ น้ำตาลเนี่ยนะครับ ถัดไปพอไปที่จุด B เขาก็ปล่อยไอ้คลื่นที่มีหน้าคลื่นสีม่วงนี่ออกมาใช่ไหม จะเห็นว่า เมื่อเวลาผ่านไปไอ้ตัว คลื่นสีน้ำตาลเนี่ยวิ่งไปไกลแล้วคลื่นสีม่วงก็วิ่งตามรัศมีตามออกมา ถ้าจุด C ก็เช่นกันสีเขียวก็ออกมาจุด D ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องบินบินไปถึงจุด E จริงๆอาจารย์ควรจะวาด ถ้าอย่างนี้นะ ถ้าวาดไปถึงจุด E อย่างเงี้ยนะครับ อาจารย์ควรจะวาด รูปเครื่องบินมาตรงนี้ ไม่มีสีดำนะ ไม่มีสีดำก็ใช้สีฟ้าก็แล้วกัน เนี่ยเครื่องบิน นี่เครื่องบิน จะเห็นว่านักบินเนี่ย ที่จุด E นะ ไอตัวปล่อยปล่อยเครื่องปล่อยเสียงเนี่ยมันก็อยู่ตรงท้ายเครื่องใช่ไหม เนี่ยที่จุด E เนี่ยเครื่องบินโผล่มานี่แหละ นิสิตจะเห็นว่านักบินไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินหรอกครับเพราะว่าเขาบินด้วยความเร็วเหนือเสียงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเสียงอยู่ข้างหลังเขาหมดเลยนักบินจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับวิ่ง ส่วนคนเราที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ได้ยินเสียงชัดเลยนะครับสมมุติว่าคนนี้ยืนอยู่ด้านล่าง คำถามยอดฮิตก็คือว่าไอ้เครื่องบินเนี่ยจะบินไปได้ <coughs> ไกลแค่ไหน ก่อนที่เราจะได้ยินเสียงนะครับ นิสิตลองสังเกต อันนี้เป็นรูปกรวย ถ้าเป็นสามมิตินะครับ ลองม้วนกระดาษเป็นกรวย แล้วถ้าเราลากเส้นจากจุดศูนย์กลางที่จุดที่เขาปล่อยเสียงนั้นออกมานะครับ มาสัมผัสกับผิวของกรวย เราจะเห็นเนี่ยฮะ B สัมผัสกับผิวของกรวย C มาสัมผัสกับผิวของกรวยเห็นไหม มันก็คือเส้นรัศมีที่ตั้งฉากกับ เห็นไหม มันก็ตั้งฉากเห็นไหมครับ ตั้งฉาก ตั้งฉากกับอะไร ตั้งฉากกับ ตัว <coughs> คลื่นผิวสัมผัสของไอ้ตัวคลื่นแรกล่ะที่มันขยายตัวออกมาเห็นไหมครับ แล้วคราวนี้ลองสังเกตคราวนี้ พอตั้งฉากแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราก็คิดต่อว่า ความเร็วที่เสียงเดินทางจากจุด A มามาถึงหูคนเนี่ย ก็คือความเร็วของเสียงคูณกับเวลา ในขณะที่ความเร็วของเครื่องบินบินจากจุด A ไปยังจุด E นะครับ ก็คืออะไร ความเร็วของเครื่องบิน วี เอส คูณกับเวลา เพราะฉะนั้นถ้าวาดออกมาเป็นสามเหลี่ยมอาจารย์ก็ได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เห็นไหมขนานไหมอ่า นี่ อันนี้มุมฉาก ถ้าอาจารย์ให้ตรงนี้เป็นเซตา อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือ วี เอส ที อันนี้คือ วี ที เราก็ได้ความรู้ ชุดความรู้อันหนึ่งเลยครับ ไซน์เซตาก็คืออะไร ด้านตรงข้าม วี ที หารด้วย วี เอส ที T ตัด T ไป นั่นหมายความว่า ไซน์เซตา เท่ากับ V ส่วน วี เอส นั่นเองนะครับ อันนี้ <coughs> ตัวที่เราสื่อสารกันเนี่ย เราไปนิยามไอ้ตัวมัก มักคือความเร็วของวัตถุที่เคลื่อนที่ในอากาศใช่ไหม เราปล่อยเสียงออกมา แหล่งกำเนิดเสียง อย่างเช่นเครื่องบินเนี่ย ที่มันวิ่งเร็วกว่าอากาศ เขาจะเทียบความเร็วของไอ้วัตถุพวกนี้ด้วยจำนวนเท่าของความเร็วเสียงในอากาศ นั่นก็คือ V ส่วน วี เอส ส่วน V เมื่อ V คือความเร็วของเสียงในอากาศ อันนี้คือนิยามของมัก เมื่อเราดูกับพี่นาเนี่ยมันส่วนกลับกัน ถ้าเป็นส่วนกลับกันก็แสดงว่าอะไรครับ นั่นก็แสดงว่ามักก็คือ มักเนี่ยก็คือหนึ่งส่วนไซน์นั่นเอง เราก็ได้ความรู้ออกมา สองสาม สมการแล้วนะครับ เกี่ยวกับคลื่นกระแทก นะครับ แต่ว่า <coughs> เขาไม่ค่อยถามหรอกเนี่ย ปัญหาที่เราอยากรู้ไม่ใช่แบบนี้ ปัญหาที่เราอยากรู้คือด้านนี้ต่างหาก S เนี่ย คือไอตัวเครื่องบินเนี่ยจะอยู่ห่างจากคนเนี่ยแค่ไหน ในขณะที่เขาได้ยินเสียงที่ปล่อยออกมา คือเครื่องบินบินมา บินข้ามหัวเราไป คำถามแรกคือ เราได้ยินเสียง เมื่อไหร่ หลังจากที่ เราจะได้ยินเสียงเมื่อไหร่ มันต้องมีจุดอ้างอิงใช่ไหม เราจะได้ยินเสียง ในขณะที่เราได้ยินเสียงเครื่องบินบินไปไกลแค่ไหนจากตัวเรา อ่า นี่ถาม S อีกอันหนึ่งที่ชอบถามก็คือ เพดานบินเนี่ยจะอยู่สูงเท่าไหร่ H ถ้าเราลากจากตรงนี้ขึ้นไปมันก็จะเป็นเพดานบินใช่ไหม อันนี้ก็คือมุมฉากนะครับ นิสิตจะเห็นว่าสามเหลี่ยมสีเขียว นี่นะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะ กับสามเหลี่ยมสีเหลืองที่อาจารย์วาดมาก่อนนะ ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน สามเหลี่ยมสองรูปเนี่ย มีด้านเท่ากันหนึ่งด้านใช่ไหม ด้านเท่ากันหนึ่งด้านคือด้านนี้ S เนี่ย มีมุมเท่ากันสองมุม มุมมุมฉากกับมุม นั่นก็คือสามเหลี่ยมคล้ายนั่นเองนะ สามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันหนึ่งด้าน มีมุมเท่ากันสองมุม หรือมุมเท่ากันหนึ่งมุมด้านเท่ากันสองด้าน เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ เพราะสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยอัตราส่วนระหว่างด้านต้องเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เอา S ส่วน S S ส่วน S ด้านตรงข้ามมุมนะ มันก็ต้องเท่ากับอะไร วี ที วี ที ส่วน วี เอส วี ที ส่วน วี เอส อาจารย์ตัด T ออก อาจารย์ก็ได้ V ส่วน วี เอส ถูกไหม ก็ได้องค์อีกองค์ความรู้หนึ่งเอาไว้ใช้ในการหา หาอะไร หาเพดานบิน หรือหาระยะที่เครื่องบินห่างจากเรา นะครับ ก็ต้องไล่ดูทีละอัน โอเค จบแค่นี้นะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเครื่องบินบินด้วยความเร็ว อันนี้บอก วี เอส มา ในระดับซึ่งสูงจากพื้นโลก อันนี้บอก H บอกตรงๆนั้นเนี่ย นายแดงยืนอยู่บนถนนได้ยินเสียงเครื่องบินเมื่อเครื่องบินนั้นอยู่ห่างจากชายผู้นั้นเป็นระยะทางเท่าใด กำหนดให้ V เท่ากับเท่านี้ เอาละ เราเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้ เนี่ยให้เขาให้เพดานบินมา เขาถามหา S ถูกไหม นั่นก็หมายความว่าจาก S ส่วน S เท่ากับ V ส่วน วี เอส นะครับ <coughs> วิธีการถ้าทำกันถ้าถ้าเราทำข้อสอบอัตนัยเนี่ยวาดรูปให้อาจารย์จะแฮปปี้มากเลยนะครับ เนี่ยเสียงตัวเนี้ยนี่ตั้งฉากใช่ไหมอันนี้เพดานบิน H ใช่ไหมอันนี้ S นะครับ อันนี้เซตาอันนี้ วี ที อันนี้คือ วี เอส ที ใช่ไหมเมื่อกี้คลื่นกระแทกนะครับเพราะจากรูปเราก็บอกว่าจากรูปนะ S ส่วน S เท่ากับ V ส่วน วี เอส V กับ วี เอส ให้มา H ก็ให้มา ถามหา S ก็ย้ายข้างสมการ ก็เป็น วี เอส ส่วน วี เอช นะครับ ก็แทนค่า ความเร็วซอสคือ ห้าร้อยสิบ ความเร็วอันนี้คือ สามร้อยสี่สิบ คูณ H คือ หก กิโลเมตร ครับ เพราะฉะนั้น กดเครื่องคิดเลข ห้าร้อยสิบ หาร สามร้อยสี่สิบ คูณหก เท่ากับ เก้า กิโลเมตรนะครับ นั่นเองนะครับ หรือ เก้าคูณสิบกำลังสามนั่นแหละ ก็มองข้ามช็อตไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ ลาไปก่อนนะครับ นิสิต สวัสดีครับ